วิธีสร้างไฟล์จำลองขนาดความจุเท่าไหร่ก็ได้จะ สี่ กิก สิบ กิก ยี่สิบ กิก ไว้ทดสอบความเร็วเน็ตหรือว่าความเร็ว เอส เอส ดี Hard Disk นี้เนี่ยจะมีวิธีการยังไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราบนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมาสอนวิธีการสร้างไฟล์จำลองนะผมหรือว่าตัว dummy file นั่นเองนะครับ ซึ่งไว้สำหรับทดสอบความเร็วของ Hard Disk เอส เอส ดี เนี่ยเวลาโอนไฟล์ไปมาหากันเนี่ยมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ หรือไว้ใช้สำหรับหา bad sector ของตัว Hard Disk เอส เอส ดี เนี่ยว่ามันมีพังตรงไหนหรือเปล่านะครับผมหรือว่าใช้ทดสอบความเร็วเน็ตอะไรก็ได้นะ
Okay.
ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยเวลาจะทดสอบอะไรแบบนี้นะผมเรามักจะใช้ไฟล์วิดีโอขนาดความจุใหญ่ๆเยอะๆนะซึ่งเราจะไม่สามารถควบคุมขนาดได้แบบตามที่เราต้องการเป๊ะๆแต่มันจะดีกว่าไหมนะครับถ้าเราสามารถสร้างไฟล์ขนาดความจุเท่าไหร่ก็ได้ได้ตามที่เราต้องการเลยนะ โดยวิธีการสร้างไฟล์นี่ก็ทำง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ Google ดาวน์โหลดตัวโปรแกรม Dummy File Creator มานะผมก็คือ search ตามนี้เลยแล้วก็กดลิงก์แรกนะผมที่เป็นลิงก์เว็บไซต์ mynico dot com นะครับตามนี้นะกดเข้าไปจากนั้นนะผมกดตัว Setup นะครับกดดาวน์โหลดมาเลยนะขนาดไฟล์เนี่ยมันแค่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด เค บี เท่านั้นเองนะครับผมไฟล์เล็กมากๆนะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำตามติดตั้งตามปกตินะครับผมกดเปิดขึ้นมา next กด agree แล้วก็ next ไปครับ ตรงนี้แนะนำว่าติ๊กเป็น everyone ก็ได้นะก็คือใช้กันได้ทุกคนในเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ next รอมันติดตั้งนะผมแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะมาดูที่ตัวโปรแกรมกันบ้างนะครับผมหน้าตาของตัวโปรแกรมมันเนี่ยอ่ะนี่เลยนะครับผมตัว Dummy File Creator นะครับจะเป็นไฟล์สีเหลืองๆตามนี้นะอ่ะกดเปิดมาขึ้นมานะครับวิธีการใช้เนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับเราจะยกตัวอย่างให้ดูนะสมมติไอ้บอลอยากสร้างไฟล์ขนาดสักสี่กิกแล้วกันนะผมก็เลือก file size ก่อนนะผมตรงนี้ก็สามารถเลือกได้จะเอากี่ เค บี กี่เมกหรือว่ากี่กิกนะครับอ่าเลือกสี่กิก แล้วก็กด browse นะครับผมเพื่อวางตำแหน่งของตัว dummy file นะครับเดี๋ยวบอลขอวางไว้ใน desktop แล้วกันเนาะสร้างโฟลเดอร์ใหม่แป๊บ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับผม test สี่กิก กด save ไป แล้วก็กด create ตรงนี้นะครับผม create ไปเลยนะครับแล้วก็ตัวโปรแกรมเนี่ยก็สร้างไฟล์จำลองขนาดสี่กิกมาให้เรานะ รอมันสร้างสักครู่นึง อ่ะอันนี้ก็คือสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมดูกันว่าไฟล์ที่เราสร้างมาเนี่ยมันจะขนาดสี่กิกจริงหรือเปล่านะครับอ่าดูตัวโฟลเดอร์ test นี่เลยนะครับผม file size มันนะ property ชาดา นี่เลยก็ได้ไฟล์สี่กิกตามนี้เป๊ะๆนะครับผมซึ่งนามสกุลไฟล์ของมันเนี่ยก็เป็นสกุลไฟล์ด้วยนะตามนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันผมสอนวิธีการสร้างไฟล์จำลองง่ายๆแค่ไม่กี่คลิกนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองเอ็กบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายลืมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe channel คอมคาร์บด้วยนะครับ